เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงเนื้อทองแดงเถื่อน เหรียญหล่อรุ่นแรกที่ยิงเปอร์เซ็นต์โลหะมาเนี่ยครับมีทองแดงระดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นเราเห็นความเหี่ยวย่นเราเห็นคราบสนิมทองแดงชัดเจนแบบนี้เลยครับ เราดูเราพิจารณาผิวพระที่มีความชัดเจนแบบนี้ครับท่านเองคิดเห็นอย่างไรสำหรับเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงที่สร้างโดยโรงหล่อแบบนี้ครับ บางๆแต่รายละเอียดครบสวยงามเราเห็นความเหี่ยวย่นที่ผิวเราเห็นลักษณะของเม็ดแร่ดินนวลเราเห็นผิวพระเป็นแบบนี้ครับท่านเองคิดเห็นอย่างไรหรือท่านเองมองพิจารณาพระที่มีองค์ประกอบความเก่าแบบนี้อย่างไรวันนี้ฝากมุมมองไว้แบบนี้ครับ